ในอดีตพรรคชาติไทย ที่พี่น้องเคยอุ้มชูผมนั้นมีนายกมาแล้วถึง2 คน ซึ่งเมื่อกับผมสังกัดอยู่นั่นตอนพลเอกชาติชายชุนหวันเป็นนายก ผมเสนอให้นายบรรหารศิลปอาชาซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคนำเรื่อง สร้างสนามบินจังหวัดร้อยเอ็ด สนามบินทุกมือนี่พี่น้องขึ้นเครื่องบิน มองผู้โดยสารขาออกยืนถ่าเหรอที่ดินหาไปตั้งหลาย ผมก็มีแนวความคิดว่าผมสิขยายถ้าได้เป็นผู้แทนต้องขยายจุด ผู้โดยสารขาออกเดี๋ยวนี้กาฬสินธุ์กะมายะโสกะมาบางทีสารคามกะมาเขาว่าไปขอนแก่นมันไกลรถมันก็ติดน้ำนี่คือความคิดเห็นของผมเป็นนโยบายของผมที่ผมอยากจะพัฒนา
อนุรักษ์อนุรักษ์พรรคชาติไทยท่านคงจำได้จำกันได้บ่ เจ็ดสมัยที่ได้เป็นสส ผู้สร้างผู้ก่อความเจริญให้ชุมชนเป็นรมต.ถึงสี่ครั้งสี่หนมีเหตุมีผลยืนหยัดชัดเจน